สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับวันนี้มาชมบรรยากาศ วันที่ 15 มิถุนายน 64 ครับท่านผู้ชม มาเก็บบรรยากาศตอนประมาณสัก 11 โมงนี่แหละครับ ถ้าบอกออกมาตอนนี้รู้สึกว่าแหมสักกำฝนจะตกแล้วนะครับพอบรรยากาศครึ้มฟ้าขึ้นฝนแล้วครับ พอบรรยากาศตอนนี้แม่น้ำน่าน เริ่มจะขึ้นมาแล้วครับ มีฝนตกมาประมาณสัก2 วันนี่แหละครับท่านผู้ชมน้ำน่านขึ้นขนาดนี้แล้วครับ ที่ผมมาถ่ายทำตอนนี้ก็คือแถวแถว หน้า วัดดอนแก้วหรือว่าแถวแถวข้างๆหน้าโรงเรียน ลิ้นกันล่างนะครับโรงเรียนศรีเกษม <laughs> หรือนกสล่างนะครับ ผมค้นมาเก่าจะบอกว่าโรงเรียนรังสีเกษมนะครับท่านผู้ชม มาพอบรรยากาศนะครับตอนนี้ก็จะเป็นทางเดินของอัน ของพ่อแม่พี่น้องของชาวจังหวัดน่านเอาไว้ออกกำลังกายครับไกลครับท่านผู้ชม พูดครับประมาณสัก1 กิโลเมตรนะครับแถวๆนี้นะครับ สามารถมาเดินเล่นตอนแรงๆได้ครับบรรยากาศตอนนี้ก็ โอ้โห น้ำแดงคำเลยครับท่านผู้ชมทางบ้านครับ ท่านผู้ชมที่ทางบ้านแต่อย่างนั้นตอนนี้เวลานี้ฝนตกอยู่ก็บ่ได้ออกบ้านแต่ก็พอ YouTube ผลก่อนก็ได้นะครับสักกำผมจะพาท่านผู้ชมไปพอแถวๆปู๊นะครับ ตั้งสะพานโรงพยาบาลแล้วก็สะพานแถวๆอย่างก็พี่มักปู๊เนี่ยผมวิ่งเหนือครับผมวิ่งเหนือ <laughs> พอดีคุณพี่นะก็ เคยทำงานโรงพยาบาลด้วยกันครับ <laughs> พี่นายปิกษาเบื้องหันละ ผมเดี๋ยวผมต่อคลิปของท่านผู้ชมนะครับ คลิปนี้ก็คงจะ ไปก่อนครับเดี๋ยวสักกำไปพอกันด้านหน้าครับว่าเหตุการณ์ด้านหน้าตั้งสะพาน โรงพยาบาลน่านจะเป็นจะได้พ่องนะครับแล้วสะพานตะตีของวิ่งเหนือน้ำจะขึ้นไปจะได้พ่องนะครับ ตอนนี้ที่สะพานพัฒนาภาคเหนือของเขาครับ ตะกี้ผมบอกว่าผมจะไปตีสะพานตีหน้าโรงพยาบาลน่านก็เลยว่า อ้อไหนๆก็เข้ามาทำภารกิจในเมืองแล้วก็เลยว่า มา ทำรีวิวตรงนี้ให้ท่านผู้ชมได้รับชมว่าอ๋อแม่น้ำน่านตีสะพานพัฒนาภาคเหนือน่ะ น้ำขึ้นเป็นจะได้พองครับตีเปิ่นแข่งเรือนี่เลยครับตอนนี้ครับขึ้นแต่อีครับ ขึ้นไปมาประมาณ 60% นะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็ขึ้นมาหลาย คันซีบันไดแล้วนะครับท่านผู้ชม ผมจะข้ามนี้ก่อนครับโอ้โห ตอนนี้เปิ่นก็ ปิดประตูแล้วครับเฮ้ยน้ำเข้าครับด้านนี้ <laughs> ออกมาพอเลยครับโอ้โหบรรยากาศ วันนี้ขอลงไป บันไดดตีเปิ่นนั่งแข่งเรือนะครับ โอ้ท่วมมาหลายครับด้านปุ้นครับโอ้โหท่านผู้ชมถือว่าเยอะครับ อันตีปุ้นนะครับ บันไดทั้งปุ้นท่วมหมดแล้วนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็ยังอยู่ประมาณ1 2 3 4 5 6 7 7 4ครับท่านผู้ชม วันนี้ถ้าฝนบ่ตกเติมแหมคงจะอยู่ในเตานี้แล้วครับ ถือว่าน้ำเยอะครับวันนี้ครับท่านผู้ชม มาสัมผัสใกล้ๆครับ โอ้โห <laughs> นั่งเลยครับ นั่งผ่อครับ บรรยากาศแม่น้ำน่านครับ ตอนนี้เฮาก็สามารถที่จะกวักน้ำได้แล้วครับนี่ครับ <laughs> เอาไว้ผ่อกั๋นตี้สะพานหน้าโรงพยาบาลน่านครับ กับสะพานหัวเวียงเหนือเป๋นจาใดพ่องครับ ขณะนี้ผมมาถึงตี้สะพานหน้าโรงพยาบาลน่านแล้วครับท่านผู้ชม ตอนนี้ฝนจะตกมาแหมแล้วครับ ประมาณเตี้ยงเกิ่งครับ ตอนนี้ครับท่านผู้ชม ผ่อบนฟ้าครับ จะมีฝนแหมแล้วครับท่านผู้ชม มาดูบรรยากาศแถวๆ ผ่อบรรยากาศแถวๆ สะพานหน้าโรงพยาบาลหรือหน้าค่ายนะครับ ตอนนี้น้ำก็เริ่มขึ้นมาจัดหลายครับ ด้านปู๊นก็ตี้หน้าท่านผู้ชมก็จะเป๋นอำเภอทุ่งช้างครับ สะพานตี้บ้านหัวเวียงเหนือก็หันเรียบๆ คงจะบ่ไปแล้วครับท่านผู้ชม <laughs> คงไปบ่ได้แล้วครับ เดี๋ยวฝนจะตกมาคงจะลำบากครับ เพราะผมบ่ได้เอาฮ่มมาครับท่านผู้ชม <laughs> บ่ได้เอาฮ่ม บ่ได้เอาอะหยังมาป้องกั๋นตั๋วมาเลยครับ เอามาผ่อด้านเพครับว่าน้ำหลายเต้าใดนะครับ โอ้ น้ำแดงแล้วครับท่านผู้ชม ตอนนี้ริมฝั่งทางบ้านบุพารามตังปู๊นเปิ้นก็ได้ทำ เขาเรียกว่ากำแพงหรือเขื่อนนะ เขื่อนกั้นน้ำท่วมแล้วนะครับท่านผู้ชม คิดว่าน้ำคงจะบ่ท่วมแล้วครับ ด้านบ้านบุพาราม ปู๊นนะ บ้านท่าล้อนะครับท่านผู้ชม เอาละครับ คลิปนี้ก็คงจะล่ำลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ กดไลค์ครับ กดแชร์ และกดกระดิ่งติดตามครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับท่านผู้ชม ลาไปก่อน สวัสดีครับ